สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวมิว Money Angel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อาจจะมาคุยกันถึงหนึ่งในตัวเลือกนะคะ ของคนที่อยากจะเก็บเงินทั้งหลายเลยนะ ชอบกันมากๆ นั่นก็คือ สลากออมสินค่ะ สลากออมสินนะ หลายๆคนมักจะเลือกนะคะ เพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำรักษาเงินต้นไว้ แล้วก็ได้ลุ้นทุกเดือน เป็นนิสัยที่เราชอบกันอยู่แล้วเนาะเหมือนเวลาเราซื้อหวยเลย ก็จะได้ลุ้นทุกๆเดือนนะ ธนาคารออมสินค่ะเขาก็ประกาศสลากออมสินชุดใหม่ออกมานะ ต้อนรับปีใหม่ แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกๆคนในปี 2564 นี้นะคะ กับรางวัลพิเศษด้วยก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงสลากตัวนี้กันนะคะ สนใจตามมาเลย สลากออมสินดิจิตอลอายุ 1 ปีนะคะ ตัวนี้นะ เป็นสลากออมสินที่ออกโดยธนาคารออมสินนั่นเองนะคะ สามารถซื้อได้ผ่านแอป MyMo นะคะ แล้วใครที่กำลังสนใจอยากจะซื้อนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหมิวจะสรุปให้ฟังแล้วก็จะมาบอกว่าควรซื้อตอนไหนดีถึงจะคุ้มที่สุดนะ เพราะงั้นตามมาค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะก็เตรียมกด subscribe ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามมาว่าคืออะไรกัน สลากดิจิตอลอายุ 1 ปีนะคะ หน่วยละ 20 บาทนะ สามารถลุ้นรางวัลได้ทั้งหมด 12 ครั้งหรือว่า 12 งวดนั่นเอง รางวัลที่ 1 เนี่ย มูลค่าละ 3 ล้านบาท แล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ บางคนกำลังงงว่าสลากดิจิตอลคืออะไร สลากดิจิตอลก็คือสลากเหมือนที่เราเคยซื้อเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้อย่างเช่นสลากออมสินก็คือซื้อผ่านแอป MyMo ทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลหมดเลย ก็จะไม่มีกระดาษอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีใบสลากออมสินอีกแล้ว แต่จะซื้อผ่านแอป MyMo ทุกอย่างมันจะขึ้นหมดเลยว่าเราซื้อวันที่เท่าไหร่ กี่หน่วยนะคะ ข้อมูลต่างๆ เลขอะไรบ้างนะ และทุกๆวันที่ 16อะค่ะ เขาก็จะมาลุ้นรางวัลกัน แล้วเมื่อเราถูกรางวัลนะคะ ก็จะโอนไปที่บัญชีที่เราฝากถ้าใครมีแอป MyMo แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลย แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีแอป MyMo ก็ต้องไปที่ธนาคารก่อน เปิดบัญชีแบบนี้นะ เป็นบัญชีเผื่อเรียกหรือว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนั่นเอง แล้วพอเราถูกรางวัลนะคะ เงินจากการถูกรางวัล หรือเมื่อครบอายุฉลากมันก็จะโอนเข้าไปที่บัญชีนี้นะคะ โดยสลากที่จะร่วมกับของขวัญปีใหม่นี้นะคะ ก็สามารถซื้อตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมถึงวันที่ 15 มีนาคม 2564 หรือจนกว่าจะครบที่เขาตั้งไว้นะคือ 20,000 ล้านนั่นเอง เงื่อนไขมีอะไรบ้าง เงื่อนไขสำหรับอันนี้ก็คือคนที่จะซื้อเนี่ยต้องมีอายุเกิน 15 ปีขึ้นไป อายุฉลากคือ 1 ปี สามารถลุ้นรางวัลได้ 12 ครั้งทุกๆวันที่ 16 นั่นเอง ราคาหน่วยละ 20 บาทค่ะ ซื้อขั้นต่ำ 10 หน่วยหรือว่า 200 บาทนั่นเอง โดยที่ทุกคนอยากรู้ว่าเฮ้ยได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ อันนี้ก็คือถ้าครบปีนะคะก็ไม่มีดอกเบี้ย อุ้ยแล้วทางนี้ดียังไง ก็ได้ลุ้นรางวัลไง และถ้าสมมุติว่ามันมีกรณีผิดเงื่อนไขด้วยก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณซื้อไปแล้วคุณถอนออกภายใน 3 เดือน ธนาคารนะคะ เขาจะหักเงินของคุณหน่วยละ 0.5 บาท หรือว่า 50 สตางค์นั่นเอง เช่น เราซื้อไปหน่วยละ 20 บาทเนาะ แล้วใน 3 เดือนนี้เราไปถอนออก เราก็จะโดนหัก 50 สตางค์ ก็คือจะได้เงินแค่ 19 บาท 50 สตางค์นะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยากจะวางแผนนะคะ ก็วางแผนกันดีๆก่อนซื้อสลากจะได้ไม่ผิดเงื่อนไขแล้วก็ไม่ลดมูลค่าลงไปนะคะ ข้อดีของสลากออมสินก็คือหลักๆเราจะได้ลุ้นรางวัลนั่นเอง งั้นก็ต้องมาดูกันว่ารางวัลเป็นยังไงบ้าง เงินรางวัลที่ 1 1 รางวัลมูลค่า 3 ล้านบาท รางวัลที่ 2 มี 1 รางวัลมูลค่า 100,000 บาท โดยที่รางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 นะกำหนดงวดแล้วก็หมวดอักษรนะ รางวัลที่ 3 มีทั้งหมด 5 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท และรางวัลที่ 4 ค่ะ มี 10 รางวัล รางวัลละ 800 บาท รางวัลที่ 5 มีทั้งหมด 15 รางวัลเนาะ รางวัลละ 200 บาท มีรางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออกทั้งหมด 2 ครั้ง รางวัลละ 20 บาท ก็มีคำถามว่า แล้วถ้าเราอยากจะถูกทุกงวดต้องซื้อเท่าไหร่ ก็ต้องซื้อทั้งหมด 10,000 หน่วยหรือว่า 200,000 บาทนะคะ โอเค เราพูดกันถึงรางวัลพิเศษที่จะได้จากการซื้อสลากออมสินรอบฉลองปีใหม่นี้นะคะ ก็คือในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะ เขาจะแจกรางวัลพิเศษเพิ่มอีก 10 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาทนะคะ ก็เป็นมูลค่า 10 ล้านเลยนะ รวมถึงอีก 1 ครั้งในวันที่ 16 มีนาอีก 10 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาทนะคะ เป็นของขวัญให้กับคนที่ซื้อทั้งหมดนะ อันนี้เป็นของขวัญพิเศษ แล้วใครที่จะมีสิทธิ์ได้ของขวัญพิเศษนี้บ้างก็คือคนที่ซื้อในวันที่ 11 มกราจนถึง 15 มีนานี้นะคะ เพราะงั้นคนที่ซื้อช่วงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนที่ได้ลุ้นสิทธิ์ แล้วซื้อตอนไหนคุ้มที่สุดอย่างที่มิวบอกไปตั้งแต่แรก ก็คือซื้อตั้งแต่วันที่ 11 มกราจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์เพราะคุณได้ลุ้นรางวัล 2 รอบเลยตั้งแต่งวดกุมภาแล้วก็งวดมีนาที่เขาจะแจกรางวัลพิเศษกันนะคะสำหรับทุกคนที่สนใจนะก็ไปซื้อกันได้ที่ MyMo นะคะ ขึ้นเมนูสลากดิจิตอลนะคะ แล้วก็สามารถเลือกซื้อได้เลย ข้อสังเกตก็คืออันนี้จะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ในเวลา 1 ปี แต่ว่าก็จะได้ลุ้นรางวัลสำหรับคนที่ชอบลุ้นรางวัลแล้วก็ไม่อยากให้เงินหายนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะคะ นี่คือสลากออมสินดิจิตอลอายุ 1 ปีเนาะที่มาพร้อมกับรางวัลพิเศษต้อนรับปีใหม่นี้กันนะคะ ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกมิวได้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใน Money Angel กันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กด subscribe ใส่กระดิ่งเลยนะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน บ๊ายบาย